สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว SABO TV ทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผมซาโบครับผมจะมาสอนลงเซิร์ฟเวอร์ เอ็น พี ซี กันครับ ก่อนที่เราจะสร้างเซิร์ฟ เอ็น พี ซี เราต้องกด Play กดนี่ มันขึ้นแบบนี้กด นี่ครับ จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับกด ไปนี้นะครับ และลบอันนี้ไป เขียนว่า A จุด B จุด C แค่นี้นะครับ แล้วนี้ก็เขียน เก้าเก้าเก้า แค่นี้นะครับคุณและคุณก็จะปรับเป็นอะไรก็ได้สองอย่างนี้ ผมเอาสร้างสรรค์ครับ โอเคก็รอมันโหลดสักแป๊บครับ แบบ เอ็น พี ซี นะครับมันก็ จะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตาม แบบที่เราเลือกว่าเราจะเลือกอันไหนอันไหนครับ อันนี้เป็นมันจะมีสองอย่างให้เราเลือกนะครับผมเลือกอันแรกดู อันที่สองเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เรามาโหลดสักครู่ โอเคครับ โอเค รอมาก่อนนี่ครับ ก็ได้มาแล้วครับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่ครับ ก็ได้มาแล้วนะครับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ของจริงเลยนะครับ ออก นะครับตอนแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวดูครับ เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ที่สอง ที่ผมจะสร้างให้ดู ลบเซิร์ฟนี้ไป โอเคเราไม่ต้องการอะไรครับ สร้างเซิร์ฟที่สอง เซิร์ฟเขียนเหมือนเดิมครับ A จุด B จุด C โอเคแล้วกดอันนี้ เก้าเก้าเก้าเช่นเดิมนะครับ กดไปอันนี้นะครับกดปุ๊บ โหลดโหลดครับรอโหลด ก็เซิร์ฟ เอ็น พี ซี เซิร์ฟนี้ก็ จะจะรวมเลยนะครับ เดี๋ยวดู รอดูสักแป๊บ นานจังวะ เร็วๆ คนดูขี้เกียจจะรอละ ปึ๊บ โอเคนะครับก็ อันนี้อีก map หนึ่งนะครับ อีก map หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้แล้วจะมีลาวาไหลออกมานะครับ ก็คุณเล่นแบบชีวิตคุณก็ต้องหาของที่จะไปอุดก่อนครับ ไม่นั้นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี จะถูกไฟเผานะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ เอ็น พี ซี ครับ ก็ มีแค่นี้นะครับสำหรับสอนสร้างเซิร์ฟ เอ็น พี ซี นะครับ ก็แค่นี้ก็ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบาย